สวัสดีครับนอนนอนทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ อาร์ โอ วี เช่นเคยครับผม วันนี้เราจะนัตยาครับนัตยานัตยานัตยาครับผม สายเกียน นี่ปล่อยอย่างเดียว เอาเอาให้ เอาให้ไม่ตายหรอก เอาให้เอาให้ เอาให้ เอาให้ กดอย่างเดียวดิพี่แบบนี้ กดอย่างเดียวดิพี่ กดครับ กดอย่างเดียว ได้ตัวเกียนนาตยาก็เจ๋งเลยครับแบบนี้อ้าว ตายซะแล้ว โหมดนี้มันนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันเกรียนดี นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะพี่ นี่ไงล่ะพี่ ปล่อยพลังอย่างเดียว ปล่อยอย่างเดียวครับ อ้าว ปล่อยออกไปไม่เจอใครสักตัว อ๋อ มันยังไม่เกิด มันยังไม่เกิด ปล่อย เอาแล้วกู เอาแล้วกู กูว่าแล้ว เรียบร้อย เกมนี้ต้องเป็น เอ็ม ครับ เกมนี้ต้องเป็น เอ็ม ต้องเป็น เอ็ม ไม่ได้ครับ เกมนี้ ต้องเป็น เอ็ม ให้ได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เอ้า ทำไมไม่เข้าวะ เอาทำไมผม เอาเฮ้ย เอาให้แพ้ดิแบบนั้นน่ะ แพ้นะเว้ย กูว่าละ โอ้โห เลือด เลือดลด เลือดลดวูบเลย อือหือ มาเลยจ้า มาแล้วจ้าพี่ มาแล้วจ้าพี่ โอ้โห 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 เอาตายดิ ตายไปดิเฮ้ย ตายไปดิ ชนะครับ เก็บตรงนั้นเลย ไม่ต้องปล่อยพลัง เข้ามาหน่อยพวก เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย อ้าว ชิบหายแล้ว จังหวะนี้ ชิบหายแล้ว จังหวะนี้ ชิบหายแล้ว จังหวะนี้ โห ช่วยสิบหกเลยนะ เลือดก็จะหมดครับ สงสัยต้องตายเกิดใหม่ โอ้ว่าแล้ว เกิดลูกเกิดเกิดเกิด อ่า ชนะทีมชนะครับ ไหนปล่อยบ้างดิพลังเนี่ย ปล่อยบ้างดิ อีกทีเดียว นี่วะ อะไร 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 เพิ่มเลือดให้เพื่อน เพิ่มเลือดให้เพื่อนครับ เพิ่มเลือดให้เพื่อน อะไร แตก โอ้ย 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 เรียบร้อย ช่วย โหมากังก้าเยอะกว่าว่ะ กล้าเยอะกว่าว่ะ เวียนจังหวะนี้ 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 ไม่ตาย อะไรพี่ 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 อะไรนะพี่ ทำไมมันช่วยเพื่อนไม่ได้วะ ปล่อยพลังใส่มันตรงนี้เลย โอ้ กูว่าแล้ววะ อือ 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 ตาย ตายไปซะ ใช่ไหมวะ ใช่อยู่ ใช่อยู่ มันบอกให้แฟด สวย ปล่อยพลังโอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ โอ้ยเต็มเต็ม คือเต็มเต็มเลยบางหันนี่ อืม แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้แตกสองไปดี เจ้าโบเคลไปดีครับท่าน เอาแล้วถึงการต่อสู้แล้ว มาครับม้าแดง ม้าแดงครับฝั่งเราม้าแดง ม้าแดงครับ อะไรติ๊กตรงติ๊กตอกอืม อืม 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 อืมตาย เจอนาตายามันก็เกรียนดีครับ มันก็เกรียนดีครับ เกรียนดีครับพี่ เกรียนดีครับพี่ เกรียนดีครับพี่เกรียนดีครับพี่ มานาหมดว่ะเอ้ยแต่เลือดเลือดไม่ค่อยลดว่ะนาตายามันเกรียนจังวะ อ้าว เอามานาหมดทุกคน มานาหมดครับจังหวะนี้ ใช้ยังไงล่ะมันใช้พลังมานาหมด เฮ้ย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  เอาทีมเราทีมเราชนะเปล่าวะ ทีมเราชนะแน่ทุกคน ทีมเราชนะ ชนะชนะ เลือดเลือดรู้สึกว่าเลือดเยอะเยอะ ตายซะเถอะ น้อง มันว่ะ มันว่ะ ชนะแล้วเรียบร้อย ป้าบป้าบป้าบ ป้าบ ตาย <laughs> ใครเป็น เอ็ม วี พี วะ เดี๋ยวดูดูก่อนว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี เฮ้ย บ่ได้เป็นซ้ำ